สนับสนุนโดย Intel Nvidia Thermaltake Tt esports Gigabyte และ Daiwa Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกับผมนายมาเฟียโนนะครับวันนี้ผมมีคีย์บอร์ดนะครับจากทาง Tt esports by Thermaltake นะครับในซีรีส์ของทีม ดี เค มาอีกแล้ว ซึ่งทีม ดี เค เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผมรีวิวไปแล้ว แล้วก็เห็นทางเว็บไซต์ของเรานะครับ เพราะมีออกตัวหูฟังแผ่นรองเมาส์รวมถึงตัวเมาส์ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ครับมาถึงตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ ในรุ่นของ KNUCKER นะครับเขาเรียกว่าเอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็น Limited Edition นะของทีม ดี เค นั่นเอง ก็คือทำเป็นตีแบรนด์ของทางทีม ดี เค เลย ทีม ดี เค ก็เป็นทีมเกมทีมหนึ่งนะครับ ก็มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะครับ ก็สีหลักๆเขาจะเป็นสีแดงขาวนะครับ แล้วก็ปุ่มของการใช้งานเนี่ยจะเป็นปุ่มอ่า Plunger นะครับ มุมนี้ครับก็จะเขียนไว้ว่าเป็นชื่อรุ่น KNUCKER นะครับนี่แล้วก็มี Plunger Gaming Keyboard ก็เป็นชื่อปุ่มของเขานะฮะที่มีการออกแบบมาของทาง Tt esports เองนะครับ อย่างที่บอกไว้แล้ว โอเค ก็ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปหน้าของทีม ดี เค อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น award ต่างๆ ที่เขาเคยไปแข่งขันกันมา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มของเขานะครับ ที่เขาบอกไว้นะครับ เป็นปุ่มทาง Tt esports เอง ส่วนด้านล่างนี้ครับเป็นฟีเจอร์นะครับ สาม อย่างของเขาก็จะมี anti ghosting key สิบสอง key ตรงนี้เนี่ยจะใช้งานได้ทั้ง ยู เอส บี แล้วก็ พี เอส ทู นะครับ แล้วก็ตรงนี้ สิบห้า ล้านครั้งในการกด ตรงนี้นะครับ แปด เอ็กซ์ ก็สามารถใช้งานได้ที่ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือกดปุ่มหนึ่งก็จะคูณไปให้ แปด เท่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะกดปุ่มฟังก์ชันการใช้งานที่คีย์บอร์ดได้นะครับ พอเปิดออกมาก็จะมีรายละเอียดนะครับของส่วนต่างๆของตัวคีย์บอร์ด ตรงนี้ฮะก็จะมีบอกมาให้นะครับเป็น anti ghosting key สิบสอง key นะครับใช้ ยู เอส บี แล้วก็ พี เอส ทู โดย สิบหก key เนี่ยจะใช้ได้กับ พี เอส ทู สิบสอง key ใช้ได้กับ ยู เอส บี นะครับ ก็ปุ่มกด สิบห้า ล้านครั้งนะครับ รองรับการกด ส่วนตรงนี้ครับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ นะครับ in พี เอส ทู mode ก็คือใช้ได้เฉพาะในโหมด พี เอส ทู นะครับ ตัวสายก็จะให้มาเรียบร้อยแล้วเป็น พี เอส ทู อย่างนี้นะฮะ ต่อมาก็มีนี่ครับ Dragon Light Button นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนั่นเองนะฮะ ต้องใช้งานร่วมกับปุ่มฟังก์ชันนะครับ นี่ตรงนี้ด้านล่างก็เป็นนี่ฮะไฟ Battle Dragon ก็อยู่ด้านล่าง ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในอีกทีหนึ่งเอาละมาแล้วตัวคีย์บอร์ด น้ำหนักค่อนข้างเบา เบามากเลยเมื่อเทียบกับตัวพวกรุ่น Mechanical นะครับ ก็ถือว่าเบามาก หน้าตาโทนสีมาในโทนแดงขาว อารมณ์ของการกดเนี่ยปุ่มต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับปุ่ม Mechanical นะฮะ แต่ว่าไม่ไม่ถึง feel นั้นนะฮะ จะเป็นคล้ายๆแบบปุ่มยางนะครับ ก็เดี๋ยวแกะให้ดู ส่วนนี้เขาบอกไว้ว่านี่ฮะ ปุ่มของทาง Tt esports ที่ออกแบบมาสำหรับรุ่นนี้นะครับ เมื่อเวลาใช้งานเนี่ย ปุ่มด้านบนตรงนี้มี เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานก็เพื่อนๆก็กดฟังก์ชัน แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกตามการใช้งานครับ ส่วนต่อมา เอฟ สิบสอง ตรงนี้ครับก็เป็นโลโก้ Battle Dragon นะครับ ก็กดพร้อมกับปุ่มใช้งานแล้วก็ Battle Dragon นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราเสียบให้ดูในเรื่องของไฟกันดีกว่า แต่ก่อนไปเสียบเรามาดูในเรื่องของสาย สายเนี่ยจะเป็นสายถักนะครับ นิ่มๆเลยนี่ แล้วก็พร้อมกับตัวล็อกมาให้ เป็นแบบตีนตุ๊กแกนะ แล้วก็เชื่อมต่อได้ทั้ง ยู เอส บี แล้วก็ พี เอส ทู นะครับ นี่ ยู เอส บี เป็น Gold Plate เดี๋ยวเราลองไปเสียบดูกัน เอาละเราดูส่วนปุ่มต่างๆไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของเขากัน ดีไซน์ของเขาจะเป็นทรงเหมือนนี่สี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ แต่มีหักมุมเข้าตรงนี้ให้ จะเหมือนมีที่วางข้อมือ แต่ไม่สามารถเอาออกได้นะนะครับ ก็จะมีที่วางข้อมือใหญ่ๆเลยนะครับ เวลาใช้งาน ตรงนี้ก็มีโลโก้เป็น แอล อี ดี Battle Dragon อยู่นะครับ สามารถเปิดปิดได้อย่างที่บอกไว้แล้วตรงฟังก์ชันนี่ฮะ เปิดปิดนะครับ นี้เราปิดไฟไว้ เปิด ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับของทีม ดี เค นะฮะ แล้วก็มีไฟบอกสถานะ Num Lock นะครับ แล้วก็ตัว Caps Lock ต่างๆนะครับ ก็เดิมๆคล้ายๆกับคีย์บอร์ดทั่วๆไปนะฮะ body ก็เป็นพลาสติก ก็ดูแข็งแรงนะ ด้านข้างมีลวดลายสีแดงอยู่ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังครับก็จะมีเหมือนเป็นลวดลายตารางไว้นะครับ เป็นตัวโครงของตัวคีย์บอร์ดนะฮะ ก็จะมีตัวปรับระดับความสูงต่ำได้ นี่อยู่นี้ ด้านมุมด้านล่างก็เป็นยางเหมือนกัน กันลื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ก็เป็นปุ่มอย่างที่บอกไปแล้วปุ่มของทาง Tt esports เองที่มีการดีไซน์ออกมาให้คล้ายกับปุ่ม Mechanical นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมนะครับ ส่วนของรีวิวแบบคอลัมน์นะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของพวกเราด้วยนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น นะฮะสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับการพรีวิวหรือว่ารีวิวสินค้าในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ